คุณผู้ชมคะรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นการจัดงาน TCAC 2025 ในครั้งนี้นะคะ จึงจัดในแนวคิดจุดประกายความคิดร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือดไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดการประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยครั้งที่ 4 หรือ TCAC 2025
ที่เราทำกันวันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นแม่งานหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทำได้กระทรวงเดียว เราต้องมีความร่วมมือกับภาคเอกชน แล้วก็ทุกภาคส่วนทุกกระทรวงทุกวงกลม ที่สำคัญที่สุดคือน้องๆเยาวชน ขอให้มั่นใจได้ว่า ไอ้เรื่องที่เราทำงานในเรื่องของการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศต่างๆ เราทำเป็นรูปธรรมแน่นอนชัดเจน และเราจะไม่ได้ทำโดยภาคของราชการเดียว เราจะภาคเอกชน ภาค NGO นะครับ หรือจะภาคของเอกชน เยาวชน และ NGO ต่างๆ ที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยกันคิด แล้วจะทำเป็นรูปธรรมให้ได้เร็วที่สุด
การประชุม TCAC 2025 เป็นเวทีสำคัญที่จะแสดงศักยภาพและความสามัคคี ในการกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกับประชากรโลก ภายใต้แนวคิด จุดประกายความคิด ร่วมพลิกวิกฤตโลกเดือด ที่ทุกคนต้องทำเพื่อโลกนี้ เพื่อส่งต่อโลกที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเราในอนาคต